คลังแจง 12 ข้อสงสัย สถานะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ จะได้รับเงินหรือไม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ก็ได้ออกมาตอบคำถามสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สงสัยกันนะคะ ซึ่งก็มี 12 คำถามแล้วก็ 12 คำตอบด้วยกันนะคะ เกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาไวรัสโควิด -19 เดือนละ 5,000 บาทนาน 3 เดือนนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ซึ่งก็มีผู้ลงทะเบียนเป็นจำนวนมากนะคะ จึงมีคำถามถึงระยะเวลาในการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ โดยมีคำถามและคำตอบ 12 ข้อ 12 คำถาม 12 คำตอบดังนี้นะคะ 1 นะคะคำถามที่ 1 นะคะ ผู้ลงทะเบียนบางรายเข้าใจผิดว่ากระทรวงการคลังแจกครบแล้ว 3 ล้านราย ที่เหลือจะไม่ได้เงินแล้วคำตอบก็คือตัวเลขของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือตามมาตรการ 5,000 บาทนาน 3 เดือนจำนวน 3 ล้านคน เป็นตัวเลขที่ทางกระทรวงการคลังประมาณการเอาไว้เบื้องต้น ดังนั้นหากมีจำนวนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เป็นกลุ่มแรงงานลูกจ้าง หรืออาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 โดยตรง มีจำนวนมากกว่าที่ทางกระทรวงการคลังได้ประมาณการเอาไว้ รัฐบาลก็พร้อมจะจัดสรรเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็ให้เกิดความครอบคลุมมากที่สุดนะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่ 2 นะคะ ลงทะเบียน 27 ล้านคน แจกไปแค่ 3.2 ล้านคน ต้องรออีกนานแค่ไหนถึงจะรู้ผลนะคะคำตอบก็คือตั้งแต่มีการเปิดรับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา ทางกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน เพื่อให้เงินช่วยเหลือถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุด โดยตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2563 เป็นต้นมา ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่องทุกวัน ยกเว้นวันหยุดราชการ โดยณวันที่ 17 เมษายน 2563 ได้จ่ายเงินให้ผู้ลงทะเบียนไปแล้ว 3.2 ล้านคน และจ่ายเงินอีกในวันที่ 20 และ 21 เมษายนอีก 900,000 ราย รวมเป็น 4.1 ล้านคน และคิดเป็นเงินกว่า 20,000 ล้านบาทนะคะ การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละคนจะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ถูกต้องของข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียน การประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุ ซึ่งต้องนำไปตรวจสอบข้อมูลกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้มั่นใจว่างบประมาณของแผ่นดินที่รัฐบาลได้จัดสรรมา จะตกถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง ต่อไปเป็นคำถามที่ 3 นะคะ ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม สถานะยังอยู่รอการตรวจสอบ ไม่บอกเลยว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป คำตอบก็คือ กรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน และปรากฏสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งแปลว่าระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนยังไม่ต้องดำเนินการใดๆนะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่ 4 นะคะ รอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่จะตรวจสอบรอนานมากแล้วคำตอบก็คือกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ที่ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน เพื่อให้เงินเยียวยาถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุด ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้โดยเร็วที่สุด หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน คำถามที่ 5 กรณีการทบทวนสิทธิ์กับการอุทธรณ์สิทธิ์มีความหมายและขั้นตอนการดำเนินงานที่แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร คำตอบก็คือ กระทรวงการคลังได้เตรียมกลไกการทบทวนสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์และประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์ และสำหรับกลไกการดำเนินการทบทวนสิทธิ์จะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียน เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาให้สิทธิ์รับเงินเยียวยาต่อไป คำถามที่ 6 สถานะที่รอตรวจสอบก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม ในเมื่อแจกไปครบ 3 รอบครบ 3 ล้านคนแล้วคำตอบก็คือกรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน และปรากฏสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งแปลว่าระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ทั้งนี้กรณีไม่ได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านได้ระบุไว้ว่าไม่ได้รับสิทธิ์ และหากตรวจสอบสถานะผ่านทางเว็บไซต์จะปรากฏสถานะว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากแสดงเหตุผลตัวเลขผู้ได้รับสิทธิ์จำนวนเยียวยาตามมาตรการ 5,000 บาท 3 เดือนจำนวน 3 ล้านคน เป็นตัวเลขที่ทางกระทรวงการคลังประมาณการไว้เบื้องต้น ดังนั้นหากมีจำนวนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เป็นกลุ่มแรงงานลูกจ้างหรืออาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 โดยตรง มีจำนวนมากกว่าที่ทางกระทรวงการคลังได้ประมาณการเอาไว้ รัฐบาลก็พร้อมจะจัดสรรเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและให้เกิดความครอบคลุมมากที่สุด ต่อไปเป็นคำถามที่ 7 นะคะทำไมเงินเยียวยา 5,000 บาทของรัฐบาลไม่ครอบคลุมถึงแรงงานอาชีพก่อสร้างคำตอบก็คือ ลักษณะการประกอบอาชีพก่อสร้างส่วนใหญ่ยังสามารถดำเนินการได้ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการปิดสถานที่จากคำสั่งของทางราชการค่อนข้างจำกัด อย่างไรก็ดี หากประชาชนที่มีอาชีพก่อสร้าง และได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ได้รับแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาทนาน 3 เดือน กระทรวงการคลังก็ได้เปิดให้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้ว โดยจะมีเจ้าหน้าที่การลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตน และความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสามารถจัดสรรเงินเยียวยาให้กับผู้ที่สมควรจะได้รับเงินอย่างแท้จริง ซึ่งผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์และประสงค์จะยื่นขอทบทวนสิทธิ์ก็สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ ซึ่งทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันก็ได้เริ่มเปิดแล้วตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่ 8 นะคะ นักศึกษาไทยที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างประเทศ ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาโท และเรียนไปด้วย ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย แต่ปัจจุบันต้องกลับเรียนทางออนไลน์ในประเทศไทย มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทหรือไม่ คำตอบก็คือ มาตรการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเงินเยียวยาให้กับแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการหยุดประกอบกิจการของสถานประกอบการที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยเป็นหลัก ต่อไปเป็นคำถามที่ 9 นะคะ ในกรณีที่มีผู้ได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท และได้รับเงินไปแล้วบางราย ไม่อยู่ในข่ายที่ได้รับสิทธิ์ หรือมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างคำตอบก็คือ ในกรณีการกรอกให้ข้อมูลเท็จ และการตรวจสอบพบภายหลังว่า เป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ในการรับเงินช่วยเหลือจากมาตรการ ภาครัฐมีสิทธิ์สั่งระงับการจ่ายเงินชดเชยตามมาตรการ โดยผู้ได้รับเงินเยียวยาที่ไม่มีสิทธิ์ในมาตรการ จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบจ่ายเงินชดเชยที่ได้รับไปแล้วคืนให้แก่รัฐภายใน 90 วัน นับแต่วันที่ได้รับการแจ้งการระงับสิทธิ์ดังกล่าว ตามวิธีการที่ทางกระทรวงการคลังหรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังกำหนด ทั้งนี้ในกรณีที่รัฐได้ดำเนินการข้างต้นแล้ว รัฐอาจใช้สิทธิ์ในการที่จะดำเนินคดีทางแพ่งหรือทางอาญาต่อไป นอกจากนี้ในกรณีการให้ข้อมูลเท็จโดยเจตนา ถือเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน 3 ปี ปรับสูงสุดไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถือเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยในกรณีที่เป็นการให้ข้อมูลเท็จโดยมิได้เจตนา และถูกดำเนินการทางกฎหมายในชั้นศาลจะมีกระบวนการพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไป ทั้งนี้หากผู้ที่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาแล้ว ประสงค์จะคืนเงิน ทางกระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างกำหนดแนวทางการคืนเงินสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ โดยจะประกาศให้ทราบโดยเร็วนี้นะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่ 10 นะคะ ในการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมหากที่อยู่อาศัย หรือสถานประกอบการเป็นการเช่าโดยไม่มีสัญญาเช่า จะสามารถใช้หลักฐานใดทดแทนในการให้ข้อมูลเพิ่มเติม เช่น พิกัดตามระบบ GPS เป็นต้น คำตอบก็คือ ขณะนี้ระบบการนำส่งข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ได้มีการขอให้แนบเอกสารหรือหลักฐานใด ๆ เข้าสู่ระบบ แต่ผู้ลงทะเบียนสามารถระบุชื่อสถานประกอบการ หรือระบุที่ตั้งของสถานประกอบการ หรือที่อยู่อาศัย โดยการระบุเป็นข้อความ หรือโดยการปักหมุดในแผนที่ได้ ทั้งนี้ขอให้ท่านให้ข้อมูลที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด เพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาสิทธิการได้รับเงินเยียวยา ต่อไปเป็นคำถามที่ 11 นะคะ ในกรณีที่ผู้นำชุมชนหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการเตรียมรับผลประโยชน์จากการลงทะเบียน จะสามารถแจ้งร้องเรียนผ่านช่องทางใดได้บ้างคำตอบก็คือสามารถร้องเรียนได้ที่ call center สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ที่เบอร์โทร 02 273 9020 เฉพาะวันและเวลาราชการนะคะ แล้วก็ call center ของธนาคารกรุงไทยที่เบอร์โทร 02 111 1144 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ เป็นคำถามที่ 12 นะคะ ในกรณีที่มีรายชื่ออยู่ในครัวเรือนเกษตรกร แต่ประกอบอาชีพอื่น จะสามารถแจ้งปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร เพื่อให้สามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทได้หรือไม่คำตอบก็คือ หากท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากเป็นสมาชิกในครัวเรือนเกษตรกร แต่ปัจจุบันไม่ได้ประกอบเกษตรกรแล้ว ท่านสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2563 ผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน โดยจะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบหน้างาน ทั้งนี้ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาครบทั้ง 3 เดือน เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์นะคะ นี่ก็คือ 12 คำถามและก็ 12 คำตอบที่ทางกระทรวงการคลังได้ตอบข้อสงสัยให้กับพ่อแม่พี่น้องที่สงสัยกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ